พระเจ้าทรงอธิบาย ประเพณีอันน่าเสียดาย ฉันเกลียดสิ่งที่คนอื่นทำในนามของฉัน แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากพระเจ้า พระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าตรัสกับทิโมธี ระหว่างมิตรภาพออนไลน์ สำหรับฝูงแกะเล็กๆของพระเจ้า และสำหรับทุกคนที่มีหูที่จะได้ยิน พระเจ้าตรัสให้คนทั้งปวงที่นั่งอยู่ที่โต๊ะของเราทราบ เกี่ยวกับวันหยุดเหล่านี้ซึ่งเราเกลียดชัง พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า ทุกสิ่งเหล่านี้ซึ่งคนสมัยใหม่เหล่านี้ทำในนามของเรา แม้ว่าพวกเขาจะเรียกว่าคริสเตียนหรืออย่างอื่น ฉันเกลียด ฉันเกลียดสายตาของพวกเขา พวกเขากลายเป็นเหมือนคนตายที่เดินอยู่ต่อหน้าเรา เดินอยู่ในงานที่ตายแล้วเสมอ ประเพณีที่น่าเสียดายในที่ที่พวกเขาดูหมิ่นพระวจนะของเราอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าคริสตจักรของมนุษย์เหล่านี้ทำให้นามของเราแปดเปื้อนวันแล้ววันเล่า แม้กระทั่งไปบ้านนี้ทำให้เสื่อมเสีย ขโมยจากสง่าราศีของเรา โยนมันลงบนรูปเคารพทั้งหมดของพวกเขา ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงดูหมิ่นเรา พวกเขาทั้งสองจะไม่ฟังเหตุผลและจากความจริง พวกเขาได้เหวี่ยงมันไปไกลจากพวกเขาและจากทูตของเรา พวกเขาข่มเหงและใส่ร้ายพวกเขาอยู่เสมอในที่ที่พวกเขาเกลียดชังเรา พระเจ้าตรัสดังนี้แก่คริสตจักรของมนุษย์ การนมัสการของคุณไร้ประโยชน์ เครื่องบูชาของคุณถูกปฏิเสธ และคำอธิษฐานของคุณจะไม่ได้ยินจนกว่าจะถึงเวลาเปลี่ยน เพราะคุณได้ปฏิเสธฉัน และได้สร้างรูปเคารพสำหรับตัวคุณเอง ซึ่งเป็นรูปแกะสลักที่ทออย่างประณีต ผ้าปูพรมโดยใช้หลักคำสอนของประเพณีที่มนุษย์สร้างขึ้น ผสมผสานความบาปเข้ากับความบาปทั้งหมด ในนามของพระเยซูของคุณ พระเมสสิยาอีกองค์หนึ่งที่คุณสร้างขึ้นตามรูปลักษณ์ของคุณเอง การดูหมิ่นพระสิริของเรา พวกฟาริสียุคใหม่ เด็กหยิ่ง คุณไม่รู้จักฉันหรือคำพูดของฉัน ดังนั้นฉันจึงพูดกับผู้ที่ประสงค์จะรับใช้เรา ซึ่งเป็นหัวหน้าบ้านของพวกเขาด้วย ทลายกำแพงแห่งความน่ารังเกียจที่ทาสีขาวทุกอัน เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยสำหรับพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า แต่มีน้ำหนักมาก เติมถ้วยแห่งความขุ่นเคืองของเราจากรุ่นสู่รุ่น และมันจะถูกเทออก จนกว่าความโกรธของเราจะพอใจและทั่วทั้งความกว้างของโลกทั้งใบ ได้รับการชำระให้สะอาดและสงบลง ไม่มีร่องรอยเหลืออยู่ของสิ่งเหล่านั้น ซึ่งความพิโรธของเราจุดพลุและสะสมไว้ต่อวัน พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า เหนือสิ่งสร้างทั้งปวง ผู้ถือไม้กางเขนของเจ้า เราได้ชำระภาชนะอันเป็นที่รักของเรา และภาชนะทุกใบให้สะอาด เช่นเดียวกับที่รับจากเรามากมาย เราได้เรียกผู้รับใช้ของเราให้มาทำสงคราม แต่ใครเล่าที่กราบลงต่อหน้าเรา ใครมาหาเราอย่างเปลือยเปล่า เพื่อเขาจะสวมความชอบธรรมของเรา เพื่อเราจะคาดเอวเขาด้วยกำลังของเรา ใครรับและยืนขึ้นเพื่อเขาจะไปหาเรา เพราะมีผู้ได้รับเรียกมากมาย แต่มีน้อยคนที่ได้รับเลือก หนทางของฉันต่อหน้าฉันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พลังแห่งความแข็งแกร่งของเราจะเติมเต็มในความอ่อนแอของคุณ ตามความรักที่คุณมีต่อฉัน และด้วยความเต็มใจที่จะสละชีวิตของคุณ เพื่อรับของเราอย่างเต็มที่ ในฐานะชายผู้กระหายน้ำอย่างสิ้นหวัง ผู้ปฏิเสธถ้วยทุกแก้วจากมนุษย์ ชายคนหนึ่งซึ่งความหิวโหยได้ก่อให้เกิดความว่างเปล่าอันใหญ่หลวงในตัวเขา ซึ่งไม่สามารถเติมเต็มด้วยอาหารทางโลกใดๆได้ ชายผู้ดำเนินชีวิตตามทุกถ้อยคำที่พระเจ้าผู้สูงสุดตรัสไว้ ชายผู้แบกพระคริสต์ไว้ภายในเขา โดยมีรอยแผลเป็น สุดที่รักของพระองค์อยู่ในใจเสมอมา เพราะฉะนั้นจงมุ่งหน้าเถิดลูกเอ๋ย รางวัลใกล้เข้ามาแล้ว ลูกชายของฉันลุกขึ้นมา จงเป็นผู้ชายละทิ้งชายชราคนนี้ และกำจัดสิ่งเด็กๆเหล่านี้ออกไป ถึงเวลาแล้วที่เราจะคาดเอวด้วยกำลังของเรา และสวมวิถีทางของเรา บุรุษแห่งคำสัญญา แว่นสายตาคนโง่เขลาสำหรับพระคริสต์ ทาสแห่งความชอบธรรม ถูกโลกและมนุษย์ปฏิเสธ ทูตสวรรค์ชื่นชมยินดี ผู้เป็นที่รักยิ่งของพระเจ้าได้รับการยอมรับ ผู้มีค่ายิ่งอยู่ในอกของพระบิดา องค์บริสุทธิ์บุตรกลับคืนสู่พระฉายาของพระเจ้า ซึ่งเป็นและเป็นอยู่และเป็นอยู่เสมอ ยาฮูชัว พระฉายาของพระเจ้า พระบิดาที่เปิดเผยในบุตรมนุษย์ เพราะพระองค์เสด็จมายังโลก ในภาพซึ่งเจ้าถูกสร้างขึ้น เพราะพระองค์ทรงเป็นพระฉายาและการฟื้นฟู ดังนั้นจงมองดูพระองค์ บัดนี้ถึงเวลาแล้ว